โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับผมนะ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกรหัสนะครับ แล้วก็จะแจกเงินด้วยนะครับ ถ้าผู้ติดตามพี่ครบ หนึ่งพัน ซับ นะครับ ตอนนี้พี่ก็เดินทางมาที่ เก้าร้อยยี่สิบแปด subscribe แล้วนะครับผมนะ ก็ก็จะแจกคนดูตอนที่ หนึ่งพัน ซับ นั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับผมกติกาก็ง่ายๆนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับว่า คอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปให้พี่ด้วยนะครับ พี่ก็จะเข้าไปดูเนาะ คอมเมนต์มาว่าอยากได้ครับพี่อยากได้อยากได้หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็รางวัลมีสามรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นรหัสนั่นเองนะครับ รางวัลที่สองเนี่ยก็จะเป็นเงิน หนึ่งร้อยบาทนะครับ รางวัลที่สามเนี่ยก็จะเป็นเงินห้าสิบบาทนะครับ ก็พี่จะทำ วงล้อสุ่มนะ ตอนที่พันซับนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้นะครับก็สำหรับคนที่อยากได้นะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ แค่คอมเมนต์ก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับ เพราะว่าพี่จะเอารายชื่อเนี่ยไปสุ่มนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะ ถ้าไม่แชร์นี่ไม่ได้นะ เออ แชร์พี่ด้วยนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าถึง หนึ่งพัน ซับนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ก็มาแจกรหัสนั่นเองนะครับ ก็อย่าพาไปดูรหัสกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นรหัสที่พี่จะแจกนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นรหัสที่พร้อมเล่นนะเออพร้อมเล่นนะครับ อาจจะ ก็พอได้นะครับ ก็ส่วนไอเทมนะครับ ไอเทมก็จะมีดาบ อันนี้นะ แล้วก็จะมีพวกทั่วไปนะครับ มีพวกไปเนาะ แล้วก็มีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับ แล้วก็มีพ่นประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้มีเยอะอะไรมากนะ แต่ก็เอาไปเล่นขำๆได้นะครับ เนาะแล้วก็จะเป็นโมจินะครับ เป็นโมจิตื่นทุก skill นะครับ เนาะ โมจิตื่นทุก skill เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ พวกหมัดเนาะ นะครับ ก็คือพร้อม พี วี พี พร้อมเล่นเลยนะครับนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับผมก็คือพร้อมเล่นเลยรหัสพร้อมเล่นนะครับ นะเอาไป พี วี พี เอาไปเล่นต่อได้สบายๆนะครับ รหัสหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ดาบคู่โอเด้งนะครับ แล้วก็โมจิตื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็หมัดเนาะ นะครับ รหัสก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค อืมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ พี่ก็จะสุ่มนะ ตอน หนึ่งพัน ซับนะครับ ก็ขอบคุณมากจากใจจริงนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ มากดไลค์กดซับให้กันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับผม เจอกันครับ